Thailand Only 10 เรื่องที่พบเจอได้แต่ในประเทศไทยเท่านั้น เรื่องบางเรื่องในบ้านเราอาจจะเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกของฝรั่ง และต่อไปนี้เป็น 10 เรื่องที่มีในประเทศไทยที่ฝรั่งต้องร้อง Oh Amazing อันดับ 10 ดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็ง ไม่แน่ใจว่าบ้านเราเป็นประเทศเดียวหรือไม่นะคะ ที่ดื่มเบียร์แล้วใส่น้ำแข็ง หรือไม่ก็บางทีก็ทำเป็นเบียร์วุ้นซะเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาประหลาดใจมาก เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยดื่มเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็งกัน อันดับ 9 มอเตอร์ไซค์จอดรอไฟเขียวหน้ารถยนต์ ในบ้านเมืองฝรั่งเขาเวลาเขาขับมอเตอร์ไซค์มาจอดแยกไฟแดง หากมีรถยนต์อยู่ข้างหน้า เขาจะหยุดและต่อท้ายรถยนต์ค่ะ จะไม่ขับทะลุช่องไปอยู่ด้านแถวหน้าสุดเหมือนบ้านเรา ดังนั้นฝรั่งที่มาอยู่ประเทศไทยเขาจึงรู้สึก Amazing มากๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเดินทางได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ อันดับ 8 การพิมพ์ 555 คืออะไร พิมพ์ 555 หรอ ก็ไม่แปลกนี่ก็หัวเราะไง 55 แต่ฝรั่งเขาก็งงสิคะ เพราะว่าตัวเลข เอ้ย พิมพ์ตัวเลขทำไม เพราะบ้านเขาไม่ได้หัวเราะว่า five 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 <laughs> อันดับ 7 การใช้คำทับศัพท์ที่สุดจะแปลก เช่น ประโยคที่ว่าเสื้อตัวนี้ฟิตจัง คำว่าฟิตในบ้านเราตีความได้ว่าคับเกินไป เช่น เสื้อตัวนี้ใส่แล้วฟิตมากเลย ก็เลยตีความได้ว่าเสื้อมีขนาดเล็กไป ใส่แล้วฟิตเคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่สะดวก แต่สำหรับฝรั่งแล้วมันหมายความว่าใส่ได้พอดิบพอดีเลยจ้า อันดับ 6 ชื่อภาษาไทยที่แปลกสำหรับฝรั่ง ฝรั่งมักจะงงเป็นอย่างยิ่งว่า เอ๊ะ ทำไมต้องนำสิ่งรอบตัว เช่น ของกิน ของใช้ มาตั้งเป็นชื่อเล่นกันด้วย เช่น เบียร์ เค้ก แอปเปิล เป็นต้น ก็แบบนะ Thailand Only อีกแล้วค่ะ น่ารักก็ อันดับ 5 เจอหน้าแล้วชวนกินข้าว คนไทยมีประเพณีที่ดีมากๆอย่างหนึ่งคือ การเจอหน้าแล้วชวนกินข้าว แต่ฝรั่งเนี่ยจะแปลกใจทันที เพราะบ้านเขาพอถึงเวลากินข้าว แล้วมีคนมาที่บ้านของเขาจะถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างมากๆเลยทีเดียว อันดับ 4 ดื่มน้ำในถุงพลาสติก อีกทั้งอาหารและน้ำเปล่ายังถูกมากๆ เป็นหนึ่งใน Amazing Thailand อีกหนึ่งอย่างค่ะ การดื่มน้ำในถุงพลาสติกที่มัดจุกไว้ และนำหลอดเสียบลงไปเพื่อดูด มันช่างสะดวกสบายอะไรเยี่ยงนี้ โดยเฉพาะน้ำอัดลมที่ไม่ต้องพกขวดแก้ว แต่พกถุงหิ้วแทน อีกทั้งน้ำเปล่าที่ขายเป็นขวดยังถูกมากๆ เมื่อเทียบกับต่างประเทศ ซึ่งบางทีอาจจะแพงกว่าไวน์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเมื่อบ้านเราขายน้ำขวดละประมาณ 5-10 บาท ฝรั่งถึงได้มองว่าแปลกดีเนาะ ส่วนอาหารทั่วๆไปตามบ้านเราก็ตกราคาจานละ 30 บาท แต่นั่นเป็นสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ 40 45 50 60 เนาะ แล้วแต่ค่ะ สำหรับพวกเขามันถือว่าถูกมากๆ เพราะราคาแค่1เหรียญ ที่สำคัญยังมีหลากหลายเมนูให้เลือกซื้อ เรียกได้ว่าอิ่มจังตัง1เหรียญนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ราคา 30 บาทตามต่างจังหวัดพวกข้าวแกงก็ยังพอหาได้อยู่เนาะค่ะ อันดับ 3 พวงมาลัยขายตามสี่แยก ฝรั่งมักจะถามเสมอเมื่อเห็นคนนำพวงมาลัยมาขายตามสี่แยก ซึ่งพวกเขาไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เขามาขายกันทำไม นำมาใส่ไว้ในรถให้มันกลิ่นหอมหรอ หรือว่าอย่างไรอะนะคะ แล้วมันจะไม่บังกระจกรถหรอเวลาขับรถ น่าคิดนะคะ อันดับ 2 เมืองไทยมีสีประจำวันด้วย ฝรั่งบางคนประทับใจมากกับการที่ประเทศไทยมีการแบ่งสีประจำวัน พวกเขาบอกว่า เอ๊ะ นั่นเป็นไอเดียที่ดีนะ น่าจะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะใส่ชุดที่แบบไม่ต้องซ้ำกันได้ และมันจะทำให้การแต่งตัวเนี่ยดูเป็นเรื่องที่สนุกสนุก บางทีพวกเขาก็อยากจะลองทำดูเหมือนกัน อันดับ 1 ขันตักน้ำในห้องน้ำ ฝรั่งทุกคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเจอห้องน้ำที่เป็นส้วมซึมอะนะคะ แล้วก็มีขัน ซึ่งถ้าเป็นสายฉีดก้นเนี่ยก็ยังพอทนเนาะ จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขันมีไว้ทำอะไร แล้วจะล้างก้นเยี่ยงไรนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียว แต่เราขอหยิบยกมาแค่พอสนุกสนุกขำๆกันเนาะ อ้อ และที่สำคัญนะคะ ประเทศเราก็เป็นประเทศเดียวที่เรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ